สวัสดีครับ ผมช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับ ซ่อมไฮบริดนะครับ เหมือนเดิม SOROTEC Revo 2 นะครับ ตัวนี้เป็น On Off Grid นะครับนี่บอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ ถอดชุด IGBT ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกเช็คไปนะครับ เช็คในบอร์ดปรากฏว่า เช็คไม่เจอว่า IGBT ช็อตนะครับ เช็คในวงจรมัน ประมาทไปนิดนึงนะครับ เช็คแค่ขา gate กับขาซอสนะครับ ก็คือขา 1 กับขา 3 ตอนเช็คในวงจร ปรากฏว่ามันไม่เสียก็นึกว่ามันไม่ช็อตนะครับ ก็ ซ่อมส่วนอื่นไปนะครับ ซ่อมระบบ ชาร์จระบบจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ MPPT บอร์ดบนนะครับ ตรงนั้นช็อตอย่างเห็นได้ชัดระเบิดมาเลยนะครับ พอซ่อมเสร็จนะครับ ประกอบลงเครื่องปรากฏว่าเครื่องบูตไม่ขึ้นนะครับ ติดโค้ด soft start fail นะครับ ถ้าเป็นเครื่องฟ้าขาวก็ติดโค้ด 09 นะครับ เครื่องหลาย ๆ เครื่องก็เป็น 09 นะ แต่ตัวนี้มันเขียนบอกเลยเป็นรุ่นหน้าจอสัมผัสนะครับ บอกว่า boot fail นะครับนะก็เลยต้องรื้อออกมาใหม่นะครับรื้อออกมาใหม่ ทีนี้มาเช็คละเอียดอีกทีหนึ่งปรากฏว่านะ IGBT ช็อตไปหลายตัวเลยนะครับนะพลาดได้ยังไงมาดูกันนะครับ นะครับ ทีนี้ให้ดู ที่มิเตอร์นะครับ เราจะตั้งย่านวัดไดโอดนะนี่นะครับ มิเตอร์มีทุกตัวนะครับ หรือใครจะตั้งย่าน ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มก็ R คูณ1คูณ10 ก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาวัด IGBT กันนะครับ ขาสายเส้นไหนก็ได้นะครับ แตะที่ขา gate อีกเส้นหนึ่งก็แตะขา 3 นะครับ นี่มันไม่ขึ้นนะสลับขั้ว นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ แบบนี้เห็นไหม นะครับ นะโดยปกติมันดูเหมือนจะปกตินะครับ นะแต่อย่างที่บอกถ้าวัดในวงจรนะครับ โดยปกติผมก็จะใช้ component วัดขา 1 ขา 3 สัญลักษณ์ได้นะครับ ก็เลยตีว่ามันไม่เสียนะครับ แต่ที่ไหนได้นะ เรามาดูขากลางนะครับ ขา drain กับขาซอส จี้เห็นไหมนะครับ ขึ้น 00 เลย สลับขั้ว ก็ขึ้น 00 เห็นไหมนะครับ นะสลับขั้วแล้วนะนี่ ดำแดงนะครับนี่ขา 2 กับขา 3 นะครับ แล้วก็สลับขั้วดำแดงขา 2 ขา 3 ขึ้น 00 แบบนี้ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มก็คือขึ้นสุดเลยนะครับนะขึ้น 00 เลย ไม่ว่าจะ <coughs> trig on trig off อะไรก็แล้วแต่ไม่มีผลนะครับนะ ไม่มีผลเลย เพราะว่ามันช็อตถึงกันอยู่นะครับ นี่มันไม่ช็อตถึงขา gate นะครับ ตอนแรกผมก็เลยตรวจไม่เจอก็ประมาทเองนะครับ ไม่ได้วัดขากลาง หรือว่า drain กับซอสไม่ได้วัดนะครับนะ ก็ เลยพลาดไปนิดนึงนะต้องรื้อออกมาใหม่นะครับ เสียเวลานิดนึง นะนี่เห็นไหม มันช็อตนี่ drain กับซอสนะครับช็อตนี่สลับขั้วยังไงนะครับ มันขึ้นสุดตลอดเลยนะแบบนี้เรียบร้อยนะครับ นะไม่เหลือซากตัวนี้เหมือนจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ 0.3 นะครับสลับขั้ว ไม่ขึ้นนะครับทีนี้ trig on 0.3 trig on ดูดิ ขึ้นไหม สถานะเหมือนจะค้างเอานี่นะครับ เหมือนจะไม่ได้ นะครับ ปกติมันจะต้อง trig on trig off ได้นะครับตัวนี้ขึ้น00อันนี้ก็ไม่ต้องสืบแล้วนะครับ นี่เห็นไหม00สลับขั้วก็ขึ้น00นะครับ ฝั่งนี้นะขึ้น 0.3 นี่นะครับอันนี้ trig on ได้นะ นี่ค่ามันจะไม่ขึ้นนะครับนี่ทีนี้ถ้าเรา trig on ปุ๊บ วัด ตัวนี้ ทีนี้ trig on ด้วยขานี้ แปลกๆตัวนี้ นะครับเหมือนจะ สั่ง trig on ด้วยมิเตอร์ไม่ได้นะปกติ เราสั่ง trig on แบบนี้มันจะ สามารถ ให้นำกระแสได้อันนี้ไงได้แล้วนะครับ ฝั่งนี้ล่ะ นะผมจับขาผิดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ยังแปลกๆอยู่นะครับ นี่นะครับอันนี้ trig on ได้นะ ดูสถานะ trig on trig off ตรงนี้นะครับอะไรคือ trig on อะไรคือ trig off นะตอนนี้นะมันฝั่งนี้มัน ยอมให้นำกระแสได้นะครับเห็นไหม นะครับมันจะขึ้นทั้งสองฝั่ง นะครับนี่คือสถานะมันยัง on อยู่นะครับ นี่นะถึงค่าจะไม่เท่ากันแต่มันเหมือนมันจะ on นิดๆเหมือนเราสามารถสั่งงานให้มันได้นะครับ เมื่อเรา trig off เห็นไหมนะครับเอาลบมาแตะขา gate นะครับ MOSFET หรือ IGBT อยู่ในสถานะ off มันก็จะ นำกระแสได้แค่ฝั่งเดียวเนื่องจากภายในมันมีไดโอดอยู่นะครับนี่นะครับสลับด้านมันก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันนำกระแสอยู่นะครับ trig on ด้วยขั้วบวกนะครับ ถ้าเรา trig on ให้มันแล้วมันก็จะสามารถให้กระแสไหลผ่านได้นี่เห็นไหมนะครับแต่ไหลผ่านไม่เต็มที่แค่นั้นเองนะครับเห็นไหม นะครับมันจะต้องควบคุมแบบนี้ได้นะแต่รู้สึกว่าตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะ นี่ เห็นไหมนะครับเรา trig on ให้มันแล้วมันก็ยังไม่นำกระแสนะครับ เดี๋ยวผมใช้ component ตรวจย้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ แปลกๆนะครับตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นมิเตอร์นี่ก็ เชื่อ ต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรเลยนะครับ component วัดปรากฏว่ามันใช้งานได้นะ นี่นะครับไม่ขึ้นนะมันคนละเบอร์กัน องค์ประกอบภายในมันก็คนละอย่างกันเพราะฉะนั้นใช้มิเตอร์ก็ต้องใช้มิเตอร์เข็มน่าจะวัดง่ายกว่าพวกนี้นะครับ นะไม่งั้นก็ตั้งย่านวัด เป็นย่านอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งย่านวัด C แล้วกันนะครับเราจะมาดูค่าคาปาแฝงมันนะครับ นี่ขา gate กับขาซอสนะครับขา1กับขา3ได้ 5.6 ขา1กับขา2ได้ 9.7 นะครับ ขา2ขา3ได้ 4.2 มันจะมีค่าคาปาแฝงอยู่โดยปกตินะครับทีนี้ตัวที่เสียมันจะเป็นยังไงนะ ตัวที่เสียนะครับขา1กับขา2ขา1กับขา3มันจะขึ้นนะครับ นะเห็นไหม มันจะขึ้นค่าแต่ค่าจะเพี้ยนๆนะครับแล้วก็ ขา2กับขา3นี่เห็นไหม นะครับแทบไม่ขึ้นค่าเลยขึ้น 0.6 นะครับนี่ 0.03 เลยนะครับนะ ถ้าค่าคาปาแฝงไม่มีก็แสดงว่ามันเหมือนลักษณะช็อตกันอยู่นะครับถ้าไม่ช็อตมันจะมีค่านะครับคาปาอยู่นะ นี่เห็นไหมนะครับ ถึงมีมากมีน้อยแต่ก็มีอ้าวไอตัวนี้ทำไมมัน trig on อยู่ นี่นะครับ นี่นะ วัดแบบนี้ก็ได้นะครับใช้ ตั้งย่านวัด C มาวัดก็ได้นะครับนี่นะ มันจะมีความจุภายในมันอยู่เขาเรียกว่าคาปาแฝงนะครับก็มีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำมานะ ก็ประมาณนี้นะครับในการวัด IGBT นะครับหรือว่า MOSFET ก็วัดคล้ายๆกันนะครับแต่อย่างน้อยเราควรที่จะรู้ว่าในตัวมันนะครับเป็นลักษณะไหนมี ไดโอดอยู่ไหมนะครับเป็น N channel P channel อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคทีนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะไล่เปลี่ยนตัวที่ว่ามันเสียนะครับแล้วก็ไล่เคลียร์ภาคไดนะครับแล้วก็ ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปทั้งดุ้นแบบนี้เลยนะครับผมจะถอดออกมาแบบนี้ทั้งแถบเลยนะครับเช็คเสร็จก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าแล้วก็ไปเสียบเข้านะครับ อย่างที่บอกก่อนที่จะเอาไปเข้าได้นะครับก่อนที่จะใส่ IGBT ตัวใหม่เข้าไปได้นะครับบอร์ดไดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับบอร์ดไดตรงนี้นะครับสำคัญที่สุดก็ต้องเคลียร์นะครับ เคลียร์บอร์ดให้เสร็จก่อนนะครับนี่พวก opto drive นะครับ R gate R ขา gate พวกนี้นะครับ gate drive Zener ต่างๆนะครับชุด supply ต่างๆต้องเคลียร์นะครับต้องเคลียร์ให้เสร็จ 100% นะครับให้สมบูรณ์แบบ 100% เท่านั้นนะครับถึงจะใส่ IGBT เข้าไปได้นะครับ ถ้าเราเคลียร์ชุดนี้ยังไม่ผ่านนะครับเรารีบใส่ IGBT เข้าไปโดยที่ยังไม่ได้วัดสัญญาณแล้วภาคใดยังไม่ผ่านใส่ IGBT เข้าไปมันก็มีโอกาสที่จะช็อตได้นะครับถึงแม้เราจะ ทดสอบหรือลองเครื่องด้วย power supply ก็ตามนะครับมันมีโอกาสช็อตได้นะถ้าภาคใดเราไม่สมบูรณ์นะครับดีไม่ดีลามเสียมาถึงฝั่งนี้เลยด้วยซ้ำนะครับฝั่ง DC to DC ถึงจ่ายด้วย supply แต่ก็เสียได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะไม่รุนแรงเหมือนทดสอบด้วยแบตเตอรี่แค่นั้นเองมันจะไม่ระเบิดให้เห็นนะครับถ้าเราจ่ายด้วย supply แต่มันจะช็อตที่โครงสร้างมันจะช็อตที่ภายในนะครับไอตัว GBT เนี่ยนะครับ IGBT ไม่ระเบิดไม่ได้แปลว่ามันไม่เสียนี่อย่างที่เห็นนะครับสภาพยังดูดีนะครับสวยงามอลามแฉะอยู่เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมแต่มันช็อตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะมันไม่ได้แปลว่ามันต้องระเบิดเถิดเทิงมันถึงจะช็อตนะครับมันตายเงียบมันก็มีนะครับหลากหลายรูปแบบนะครับ ลูกค้าก็จะได้เอาไป ประเมินไป ดูด้วยนะครับว่าบางคนนะครับหรือบอร์ดออกมาดูนะครับเห็น อุปกรณ์อะไรด้านใน MOSFET IGBT ยังสวยๆกิ๊บๆอยู่เลยนะครับก็บอกว่ามันเสียไม่เยอะหรอกนะครับส่งมาซ่อมไม่น่าจะเสียเยอะไม่มีอะไรระเบิดแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะเห็นไหมตัวนี้ก็ไม่ระเบิดแต่ช็อตนะครับช็อตไปหลายตัวเลยเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นจะดูที่ภายนอกมันไม่ได้นะครับนะ ก็ฝากถึงลูกค้าหลายๆคนนะครับหรือ คนที่ดูอยู่ไม่ใช่ลูกค้าก็ตามคนที่ดูอยู่แล้ว ถ้าเครื่องมีปัญหานะครับถ้าเห็นว่าอยากจะซ่อมเองอย่างเงี้ยนะครับเห็นว่ายังใสๆยังดีๆสภาพดีๆอยู่ก็ต้องวัดต้องเช็คนะครับไม่ใช่ว่ามันสภาพสวยอยู่มันจะไม่เสียนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ไม่ได้ถ่ายงานซ่อมให้ชมแล้วกันเดี๋ยวผมขอจัดการงานซ่อมก่อนนะครับ คลิปซ่อมก็ลงไปเยอะแล้วนะครับถ้าใครจะดูตั้งแต่ซ่อมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับลงไปเยอะแล้วก็ลองไปค้นดูในช่องผมได้นะครับช่วงนี้ก็งานเร่งก็จะขอไปเร็วๆหน่อยนะครับก็มาแชร์ประสบการณ์แชร์เทคนิคให้ชมกันเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะลงต่อไปนะครับโอเคสวัสดีครับ